สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลามื้อนี้ก็พอกับผมคือเก่าคำนะโจในช่อง Jo Phran Udon มื้อนี้บรรยากาศดีครับยามมื้อเช้าเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งมากก็เลยออกมาเช็คหมายเบิ่งว่ามื้อนี้จะมีผลงานบ่นี่ครับ ปลาขึ้นเต็มเลยครับ ปลานี่ขึ้นเต็มไปคลองน้ำเลยยาวไปเป็นยี่สิบสามสิบโลเพราะว่าไอ้ เอ้มันนอกน้ำนะครับปลานอกน้ำก็มาเบิ่งกันเลยว่ามื้อนี้ปลาช่อนจะมีบ่แน่ผมมีตีแถวแถวข้างฝั่งแบบนี้ นะครับเนาะแต่ว่าข้างนอกนี่เป็นปลาที่มันนอกน้ำเดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่ง มันนอกน้ำนะครับเนาะ เต็มเลยมีแต่แบบเป็นโลเลยเนี่ยเห็นปะ นี่ นี่ครับ เสียดายมากนะ ถ้าเป็นบ้านห้องนี่เอาสะดุ้งเอาแหมาตัวนี้เป็นเออปลากระบอกนะ กะสิตายแล้วว่าหันใจบ่ออกเน้นว่า เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งนะครับก็มาติดตามรับชมกันเลยว่ามื้อนี้ Jo Phran Udon สิมีผลงานบ่เดี๋ยวผมสิตีข้างฟังไปจังซี่ เบาเร็วกะ ไป เฮ้ยเหยื่อที่ผมใช้ก็คือนี่กบบินพรานอุดรนะครับเนาะ ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นแบรนด์ของผมเอง ไป เราจะไม่คุยมากเราจะไปกันเลย บรรยากาศย่ำเช้าครับผมไป โอ้ ตอนแรกเราต้องลงนี่ก่อน เอสโอ้โห พระเจ้าทางเว ทางไว้นานแล้วนะแต่ว่า มันขึ้นมาอีกที่โต ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึง เพื่อเป็นอรรถรสในการดูเดี๋ยวมีตีมขางฟังนี่ไป ไป ลุยกันเลยเรา ลึกมากอะ ลองเสียงอะไรเนี่ย ไม่แรกจะดูเลย บอกกัดเล่นนะ ไป ย้ายไป
这么早？
เจ้า
你这么早是在记录吗？
จีรูโซ 么？
哦，那你这还是还是在拍摄，还是在什么？
对，呃，YouTuber。
哦，
好，
小心哦。
好。ป้องกันเลยนะเดี๋ยวผมจะเอากล้องที่เส้นหน้าอกนะป่าโอ้ป่าขึ้นเต็มเลยมันนอกน้ำนะครับนอกน้ำแล้วไปบ่ได้เลยน้ำไหม้นะฝนตกเมื่อคืนรู้ว่ามีจะมีปลาช่อนปลาช่อนมันจะนอกน้ำของเขานะดูมันนอกน้ำหมดเลยอ่ะนี่ปลากระบอกใส่โล่นะเป็นโล่เลยเนี่ยเต็มนาน้ำหมดเลยครับเนี่ยโอ้เสียดายครับเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งมากฝนตกแห้งแล้วน้ำไหม้มันมาเนาะครับมันก็เลยนอกน้ำนี่ครับเต็มไปเลยดูมันหนังสติ๊กนี่ไม่ต้องห่วงเลยหนังสติ๊กยิ่งป่านยิ่งสุดยอดเลยมีแต่แม่ใหญ่เลยนี่โอ้โหสงสัยมื้อนี้สิบ่ได้ปลาช่อนแล้วครับนี่เพราะว่าเออน้ำมันนอกนะครับน้ำมันนอกแล้วปลามันขึ้นมาแบบนี้เท่ากับโอกาสที่จะได้ปลาช่อนกันน้อยนะครับเพราะว่าปลามันนอกน้ำถ้ามีหนังสติ๊กนี่ยิ่งเอายิ่งเอาเลยนี่เต็มรถเต็มรถไอ้สับสิบล้อเลยครับเนี่ยนี่ครับเป็นปลากระบอกนะปลากระบอกทะเลครับบ่แม่นเอ่อปลาแนวอื่นนะนี่แต่บักแบบเป่งๆเลยไซโลไซโลโกเซมัสพูดแล้วเสียดายมากพูดนะเงาเป็นร้อยโลนะเป็นจังซี่ไปตลอดแนวนะครับมันตื่นน้ำไหมหรือว่ามันสิตายน้ำผมก็บ่รู้กันนี่โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮาเอาเหยื่อปลอมเฮากอขอข้างมันอีกว่าว่ะเดี๋ยวผมเห็นในมือ นี่เหยื่อของเรามันแปลงได้ เดี๋ยวผมจะ สลูดเหยื่อปลอมขึ้นมา เราจะดวงเบ็ดไปกอข้างมัน นี่เราจะแบบนี้กัน จึ๊กนั่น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 โอ้หลุดหลุดหลุด เมื่อใดเนาะเมื่อกี้ เนี่ยมันอาปากเขาเกาะอย่างนี้นั่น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 เห็นปะ โอ้ แม่นขนาดนี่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  โอ้ แก้ว เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้เบิ่งว่ามันตัวละจักโลนะมันใหญ่เด้ บ่แม่นหวานบ่ใหญ่เป็นปลากระบอก เดี๋ยวต้องรอให้มันเมื่อยก่อน เมื่อยสิ เดี๋ยวจะปล่อยอยู่ ขึ้นมาวิจัยซื่อๆดอก โอ้ ปลาฟุกวะเนี่ย เอาเบ็ดกอข้างก่อน <laughs> ของแท้ ของแท้ ของแท้ต้อง Jo Phran Udon เท่านั้นโอ้โหตัวละโลกว่ามันตัวนี้ โอ้โห โอ้โห ใหญ่มาก เดี๋ยว นี่ครับ ปลากระบอกนะ ที่เห็นนะมันไม่เป็นตัวน้อยๆผมบอกไว้เลยมันตัวใหญ่มากนี่ เดี๋ยวดวงเบ็ดออกจากข้างมันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมสั่งให้เบิ่งเลย ตัวนี้มันจากโล เอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้น ดิ้นตกนี่นี่เดี๋ยวจะปล่อยอยู่ ขอหยัดสั่งก่อนแหม ผมจะกดให้เบิ่ง เมื่อนี้เขาคือสิบ่ได้ปลาช่อนหรอก เฮาปลานี่เลยเบิ่ง เดี๋ยวผมกลัวเส้นนี้เลย ชั่งให้ดูเลยว่ากี่โล เอ๊ะเดี๋ยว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  หนึ่งกิโลนะครับ ตัวนี้นึกอยู่ที่หนึ่งกิโลสิบสี่นะ ผมบอกแล้วมันตัวละโล ใหญ่มาก มันนอกน้ำนะครับ มันนอกน้ำเสียดายมากปลาซุ่มนี่ สุดยอดเลยเดี๋ยวเราไปก่อบางตัวใหม่วันจะก่อได้อีกว่า <laughs> ตกปลาสายฟุกเนาะ ไปหลังจากที่เรา ปลดมันทิ้งไปแล้ว เรามาดูกันใหม่ว่าเราจะได้อีกไหม นี่ของแท้ เราไม่ต้องไปใส่มองใส่ดางให้มันยากเราแค่เอาเข้าปากมันจึ๊ก นี่นี่เห็นว่า มันจะอ้าปากขึ้นมานะแล้วเราเอาเหยื่อนี่ใส่ปากมัน เดี๋ยวผมแต่งเหยื่อผมก่อน ฝากไว้ด้วยเนี่ยกบยางพรานอุดรโคตรหมัน มันแบบฟุกๆนี่อยากได้ตัวใดเรียกเอา นี่นี่เห็นปะ อยากได้ตัวใดเรียกเอาเลย นี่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 เฮ้ยเอาตัวนี้เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวใดตัวใดตัวใดตัวนี้ไงตัวนี้ไง ตัวนี้เกาะเอาเกาะเอาถึงนะ เฮ้ยตัวดังๆอือ เฮ้ยมันตัวดังกับมี่ โอ้ยบ้าเอ้ยได้เกียรติได้เกียรติขึ้นมา เฮ้ยก็ถือเกียรติมัน เรียกเอา ตัวนี้ ตัวนี้ก็แก๊บนั่น นั่น เอ้ยโคตรมันกลุ่มอย่างพันอุดร <laughs> อุ้ยไปรุดไปรุดไปแล้ว บ้าเอ้ย นี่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  นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ไอ้ขวาขวาข้างขวาข้าง โอ้โอ้วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยวิ่ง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 โอ้ยโอ้ยหลุด โอ้ย เฮ้ยหลุด เดี๋ยวต้องแต่งเหยื่อเข้าใหม่ก่อน โอ้ยมา ตัวเดพร้อม นี่นี่บักข้างแหลมนี่ ไอ้นี่กัวเอาเลยกัวเอาเลยบักข้างแหลม เกาะเกาะเกาะสับสับแรงๆอู้วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  โอ้ย โหดมั่นเลยเนี่ย มึงไม่ได้ปลาช่อนกูได้ปลานี่หรอวะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเอส โอ้พระเจ้า นายแรงมาก นายเอาเบ็ดชั้นโกงเลย เมื่อไหร่นายจะเหนื่อยนะ โอ้พระเจ้าวิ่งออกอย่างเดียวเลย มันโหดมาก ปลากระบอกไซส์กิโลนะ มันกำลังขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวขึ้นมาสั่งเนี่ยจากโล คือเห็นไงกันมูสันดอก <laughs> เดี๋ยวผมเดี๋ยวมันขึ้นมาก่อน มันบนเหนื่อยจากเหนือเชียนะ มาสินะ ได้เวลาละ ฮะ
什么鱼？
我不知道什么鱼，
什么鱼？
我不知道，你要吗？
拉高看看。
好。哦哦哦哦，哦，很重。木鱼吗？要吗？不要啊。เจ๊กคนว่าหมูอีนะ แต่ไทบ้านเฮาเอิ้นเนี่ยเป็นปลากระบอก อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นมาแล้ว หืม นี่ ใหญ่บ่ โคตรใหญ่อะ ใหญ่ก็ขาผมอีก ใหญ่มาก สั่งให้ดูตัวนี้กิโล สุดจัดรัดบอก นี่ล่ะ แต่ช่างเราอยู่ไหน เอามาสิ กดให้ดู ตัวเมื่อกี้นี่โลสิบสี่นะ หนึ่งกิโลสิบสี่ขีดเมื่อมึงตัวนี้ว่าจากโล จะเกาะเขานี่เลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นในปล่อยอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้น ตัวนี้อยู่สองกิโลไปเมียมันนี่สองโล ป๊าบสองกิโล <laughs> สองกิโลเจ็ดนะตัวนี้ โคตรใหญ่อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยอยู่ กิโลเจ็ดเจ็ดเท่ เจ้าเอาอีหยังน้อเฮ็ดหัวใจ สองกิโลเจ็ดเดี๋ยวผมจะทำการ ปลดมันออกจาก นี่เดี๋ยวต้องคิปเปอร์นะเพราะว่ามันใหญ่ ใหญ่มากใหญ่มาก เฮ้ยฝากผลงานของผมด้วยนะในช่อง Jo Phran Udon เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าดิ้นเฮ้ยอย่าดิ้น เดี๋ยวเราต้องกลัวคนลึกๆ เกาะไม่ได้เลย เกาะบ่ได้นะเพราะว่าปลากระบอกมันเป็นปลาเนื้ออ่อนนะ เดี๋ยวผมก็สิปลด ปลดแล้วก็ปล่อยมันไปเนาะครับเนาะผมมองมันไปเพราะว่าผมค้านคั่ว เดี๋ยวเอาดวงเบ็ดออกจากปากมันแป๊บนึง เราเป็นคนที่ ตกเชิงอนุรักษ์คุณแล้ว เดี๋ยว ปล่อยมันกัน เฮ้ยออกพอดีเอ้ยไปแล้วไปแล้วคุณ ไปเดี๋ยวเราไปนำหากันตัว มันนี่ยังมันเลยตัวแรกโล หนึ่งกิโลสิบสี่นะครับตัวที่สอง เออเท่าไหร่วะสองโลกว่า สองโลเท่าไหร่ละ เมื่อกี้ผมสั่งไปแล้ว แก้ว ยางมันเลย เฮ้ยเจ๊กคนบอกกับผม นี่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  นี่เขาเรียกเขาเรียกเลยว่าเขาเจ้าตัวใดนะ <laughs> เต็มเลยไปลุยกันอีก ไปหลังจากที่เราปล่อยเราไปแล้วปล่อยมันไปแล้วนะ เราก็มาหากันตัวเอาตัวใดวะ งาบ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 อยู่นี่ เอาบักนี้ก็แล้วกัน นี่เดี๋ยวเจอ เกาะข้างบ่ถือบ่ถือนี่นี่นี่บักนี่บักหัวโปนี่ ตั้งเสื้อมันบักหัวโปนะ อย่าอย่ามาใกล้ กบยางพันอุดรโอ้ดงเบ็ดคมมาครับผมพุ่นเรือโฆษณาเยอะเจ้าของนะ โมมโมมกึบนั่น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 หลุดโอ้โห หลุดหลุดหลุดเมื่อกี้นี่หลุด ต้องตูดยางขึ้นไปอีก นี่มัน เหยื่ออะไรที่มันหมานที่สุดเลยโอ้นี่มันโคตรใหญ่ เอา เอาเหยื่อเขากว่าเอาหลัง เฮ้ยกว่าหางดีกว่าวะค่อยมั่น จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊กนี่ เกาะข้าง เกาะข้าง อีวิ่ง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  เกาะข้างอย่างวิ่ง โอ้ ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงครับผม มันโมย่านเลยวะ บ้าเอ้ย มันแบบว่าเออ ลิมิเต็ดมาก นี่นี่นี่เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง ขึ้นเลย เอ้ยมันสิต่ำมู อืมมันน่ะ ว่าขึ้นเลยวิ่งอย่างเดียว ปากกระบอกนะว่ามันโอ้หลุด หลุดเลย โอ้ ไม่ได้ขึ้นเลยเมื่อกี้ โอ้ยหลุดหลุดหลุด ขี่ไม่ได้ขึ้นมาโซ่ตัวเลย เอาละเอาตัวไหม เดี๋ยวขอเลือกตัวที่ใหญ่ที่สุดกันแล้วกัน นี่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 บักนี่บักนี่บักนี่ เกาะหางเกาะหาง เกาะหางสถานสวง เกาะดังเกาะดัง นี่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 ตัวนี้กำลังอาปากเงียบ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 อยู่ เดี๋ยวเอาดวงเบ็ดเข้าปากมัน กินบ่ดวงใบริ้วอ่ะ แก๊บนั่นนั่น วิ่งวิ่งวิ่งสายวืดสายวืดสายดาด โคตรเยอะปลาแม่ โอ้หลุด โอ้หลุด เราต้องนี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เราต้องเกาะ หาเป่งเป่ง เป่งเป่ง เกาะแม่นๆนะ เป็นปลากระบอกมาเป็นฝูงเลย เฮ้ยปลาซูมุยิ ซูมุยิเซอร์เลอร์ ปลานั้นเป็นปลาที่วิ่งแรงแล้วก็ชุด เออกว่าหลังเจ้าของ เนี่ยต้องรอให้มันเข้ามาหาไก่เขาก่อน ไปเดี๋ยวเราไปเอาที่อื่น ตรงนี้ เริ่มจะบางแล้ว ตรงนี้มันเริ่มจะบางแล้ว นี่เอามองลายๆนี่ นี่กำลังเพียบเลย ดู ต้องเรียกกันเลย ไม่อยากเด็ดปลาอย่าง ปลาเลี้ยงไว้พุ่นแล้ว <laughs> เลี้ยงแบบธรรมชาตินะ นี่เนี่ยเป่งๆนี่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 เกาะค้างเกาะค้างสถานสวง เกาะค้างสถานสวงไอ้น้อง เป็นไงบ้างล่ะไอ้น้อง โดยกระเทยบอก อุ๊ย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  โอ้วิ่ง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  วิ่ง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 มานี่มานี่มาขอซ่องนี่ เธอทีเดียวขึ้นยังไง โอ้ โอ้ เออเชื่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยหลุดซ้ำ ไอ้เหี้ยเอ้ย หน่วยตาหลุดขึ้นมานำ ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรบาปเลยกู โอ้เย็ดเข้ไอ้ แง่งนี่ ตาเป็นยางเลยวะ โอ้โหอย่าด่ามาผมนะครับด้วย เอ้ยกลัวเขาหน่วยตาเลยวะ มีมือมือแม่นหนังสติ๊กตรงมาแล้วรุ่นนี้ เยอะมากนะ เกาะเกาะเกาะใส่ปะ บ่เข้า ตีปลาช่อนกับบ่ตีละ <laughs> ได้แนวมันละ บัดนี้ นี่นี่นี่เอาคนนี้เกาะปากเกาะปากเลย มันยานแล้วมันยานแล้ว รุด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  รุดรุด หลุดหลุดมันหลุดมันหลุด นี่นี่บางทีแงบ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 มาเนี่ย มาหยังแงบหยังมึงแงบหยัง ตัวนี้ตัวนี้ เอาตัวนี้เอาตัวนี้กว่าคางอุ้ยวิ่ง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 อู้วิ่ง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  วิ่ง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 สายวิ่ง โอ้โอ้แห้งมากโอ้ตุ๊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  โอ้ตุ๊ตุ๊ตุ๊โห โอ้ยโอ้ย โอ้ยแห้งเลยวะ โอ้ยนี่แหละที่ต้องการ แรงแบบนี้เลยน้อง โอ้ งัดบ่เขาเลย โอ้ยงัดไม่เข้างัดไม่เข้าสายวิ่ง สายวิ่ง โอ้ย โอ้ เขาจงเขาจง โอ้ย โอ้ยวิ่ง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  วิ่งอย่างเดียวเลยตัวนี้ เหนื่อยสิ โอ้ย โอ้ เหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยว ผมอยากขึ้นเลย โอ้โห บ่ดำดีกว่า เดี๋ยวค่อยๆเอาเดี๋ยวเบ็ดเฮามันน่ะ หักเนาะ เพราะว่าตัวบ่แม่นน้อยๆนะตัวเราเป็นโลนะ นี่ ขึ้นมาแล้ว อู้ใหญ่มาก ใหญ่มากครับตัวนี้ ตัวละประมาณ โลกว่าได้นะ ก่อหลัง เดี๋ยวผมปลดเหยียบแป๊บนึงครับ ออกแล้ว ออกง่าย เพราะว่ามันก่อแค่มิลเดียว ฝากผลงานของผมด้วยนะครับในช่อง Jo Phran Udon พิมพ์เข้าไปเลยรับรองมีอะไรมากมายให้ดูกัน บ่ว่าจะเป็นจับปูหาปลา เดี๋ยวผมจะสั่งตัวนี้ให้เบิ่งว่าได้จากโลเอออย่าดิ้นอย่าดิ้นได้บ่ได้สั่ง ตัวเมื่อกี้สองโลตัวก้อนหน้านี่โลหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งสี่นะ เดี๋ยวกดเบิ่งกัน ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะดูนะ ก่อข้างเลย ก่อข้างค่อยๆก่อนะเดี๋ยวมันตกใจตกใจแล้วห้องสิบรูว่ามันจากโล เดี๋ยวมันจะดิ้น ขึ้นมาแล้วผมหนึ่งกิโลสองกิโลยัดเข้สองสองหนึ่งสองจุดศูนย์สี่นะ ถือว่าใหญ่มากอะ โอ้โห เดี๋ยวบอกมันไปเดี๋ยวปล่อยมัน เดี๋ยวให้มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไป ไป ไป ยิงเตะลงน้ำเลย เข้าไปหากันต่อ ไปลุยกันอีกพูดนะ มีหลายตัวมากให้เขาเลือกเกาะขึ้นมาเบิง เดี๋ยวผมจะเลือกเกาะตัวที่มันใหญ่ที่สุด ปลาไม่ได้กูเล่นแม่งปลานี่แหละวะวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวใดงามตัวใดงาม ตัวไหนพร้อมจะอม เกาะหางกลัวเกาะหางมันเว้ย นี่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  โอ้เกาะหางมาโดนนะหลุดนะเบิ่ม เสเสตัวใดใหญ่นะ นี่นี่นี่ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ ใหญ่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 วิ่ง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  วิ่งไปแล้วโอ้โหวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่ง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 ไม่เข้าเลยไม่เข้าเลย อุ้ย ออกอย่างเดียว ดู ออกอย่างเดียว ออกอย่างเดียว ออกอย่างเดียวออกอย่างเดียว ออกอย่างเดียวเสียวทั้งคลองอุ้ยเอ้ยเอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย อือหือ โอ้ โอ้ สุดยอด ขึ้นมาปล่อยกัน โอ้ป่ายังเยอะไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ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 สเอสเอสเอส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะปล่อยอยู่ จะปล่อยอยู่นะ ใหญ่มาก กิโลกว่าแล้วนี่ ไป ปล่อยมันไปละ แล้วมันก็ไหลลงพุด เดี๋ยว